สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านนิชานันท์นะคะ ครัวบ้านๆของเรานะคะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาต้มไชเท้ากันนะคะ ไชเท้ากับเห็ดหอมนะคะ เดี๋ยวดูชัดๆนะคะ เลื่อนกล้องสักนิด เลื่อนเตาสักนิดนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ชมพูสดใสนะคะ <laughs> มันเซ็งค่ะ ไปไหนไม่ได้ค่ะ ต้องอยู่กับบ้านค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ไชเท้านะคะ เปิดไฟก่อนนะคะ ไชเท้านี่เราก็เคี่ยวไปสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เคี่ยวไปนะคะ ให้ไชเท้าเปื่อยนะคะ น้ำสามถ้วยนะคะ วันนี้ไชเท้า สามร้อย กรัมนะคะ จากนั้นเราก็จะมีปลาหมึกค่ะ วันนี้และพิเศษค่ะ ปลาหมึกกล้วยนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แช่น้ำนะคะ ปลา ปลาหมึกกล้วยนี่จะเนื้อนิ่มนะคะ ตัวตัวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็มาตัดนะคะ เห็นไหมคะ ตัวอย่างเงี้ยปลาหมึกกล้วยนะคะ เนี่ยไปซื้อที่ตลาดมานะคะ ถ้าท่านผู้ชมว่างๆก็ทำเองก็ได้นะคะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวดู ดูวันนี้ก่อนนะคะ ดู ดูให้ไชเท้าของเราเดือดสักครั้งนะคะ เดือดอีกสักนิดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ ดูค่ะ ในนี้นะคะ ในกระทะนี้ของเราเนี่ยก็จะเป็นไชเท้านะคะ กำลังจะเดือดนะคะ เมื่อกี้ต้มไว้ก็ประมาณสักสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดอีกสักนิดหนึ่ง สิบถึงสิบห้าก็พอนะคะ แต่ถ้าท่านชอบเปื่อยนะคะ ท่านก็อยากจะทำมากกว่านี้ก็ได้ ให้ให้ใช้เวลาในการเคี่ยวมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เอาละค่ะ นะคะ จากนั้นนะก็มาดูนะคะ อันนี้เป็นเห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมกับเห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหอมนี่ก็จะเป็นเหมือนโปรตีนนะคะ กินวันนี้เป็นอาหารสุขภาพนะคะ คุณผู้ชม ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ อันนี้ก็เป็นเห็ดอะไรคะ บำรุงปอดนะคะ เห็ดหูหนูค่ะ นะคะ ใส่ลงไปค่ะ สิบกรัมค่ะ เห็ดหอมก็สองหัวนะคะ สองดอกนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่อะไรคะเนี่ย เมื่อกี้เราบอกแล้ว ปลาหมึกกล้วยค่ะ จะทำให้น้ำของเราหวานนะคะ วันนี้เป็นอาหารสุขภาพนะคะ คุณผู้ชม กินนะคะ กินอย่างเงี้ยซดน้ำแกงเยอะๆนะคะ กินผักเยอะๆค่ะ ถ้าท่านชอบผักใบเขียวก็อาจจะเอา เอ่อ ผักชีต้นหอมมาโรยหน่อยก็ได้นะคะ ปรุงรสไปเลยนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นน้ำปลาสองช้อน แล้วก็น้ำซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊ว ซีอิ๊วขาวค่ะ สักหนึ่งช้อนนะคะ เพื่อเพิ่มรสหวานอีกสักนิดหนึ่ง ไชเท้านี่ก็มีประโยชน์นะคะ ไชเท้ามีรสเย็นนะคะ แล้วก็ช่วย สร้างภูมิต้านทานนะคะ หน้านี้ต้องสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เขาเดือดนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเปื่อยก็เคี่ยวไปอีกสักสิบนาทีก็ได้ค่ะ นะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบเปื่อย แต่บางคนอาจจะชอบเปื่อยก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมไว้ก่อน <laughs> ได้เวลากินค่ะ เตรียมกินค่ะ เตรียมกิน <laughs> นะคะ อย่าลืมนะคะ คุณผู้ชม อย่าลืมติดตามเรานะคะ แล้วก็ช่วยกัน เอ่อ คอมเมนต์มานะคะ ชอบอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวดูกล้องนี้หน่อยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเทปเหลือเราจะให้เห็นหน้าสักนิดนะคะ วันนี้บ้านเราฝนตกเยอะนะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะ คุณผู้ชม แต่เช้ามาก็อากาศดีค่ะ แต่ท่าทางเดี๋ยววันนี้ก็จะตกอีกนะคะ ดูท้องฟ้าเตี้ยแล้วก็ท้องฟ้าครึมๆค่ะ น่าจะตกค่ะ เอาละค่ะ ของเรานะก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ คุณผู้ชม คนสักนิดนะคะ แกงจืดนะคะ คุณผู้ชมเราต้องอะไรคะ เราต้องกินหยอดนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ นะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปกินกันเลยนะคะ กินทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ ดับไฟค่ะ ทำเสร็จแล้วกินเลยนะคะ ก็จะอร่อยค่ะ เราจะโรยเกากี้นะคะ เกากี้นี่ก็บำรุงสายตานะคะ คุณผู้ชม เกากี้จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูกล้องนี้บ้างค่ะ โรยไปค่ะ ให้เกิดความสวยงาม แล้วก็มีเขาเรียกว่าบำรุงสุขภาพด้วย บำรุงสายตานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปกินกันเลยนะคะ คุณผู้ชม กินผักเยอะๆนะคะ คุณผู้ชม ช่วงนี้ต้องบำรุงร่างกายให้แข็งแรงค่ะ นะคะ ไปไปกินกันค่ะ สวัสดีนะคะ โรยเกากี้อีกหน่อยค่ะ ถ้าท่านชอบกระเทียมนะคะ ก็เอากระเทียมโรยไปได้นะคะ ท่านชอบผักเขียว บะผักชีต้นหอมนะคะ ก็โรยไปได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อนนะคะ เดี๋ยวเทปเหลือเราจะให้เห็นหน้าสักนิดนะคะ เพื่อจะได้สื่อความหมายกันนะคะ สวัสดีค่ะ กล้องนี้หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เราชอบคนติดตามนะคะ คุณผู้ชม ติดตามเราด้วยนะคะ ติดตามเราด้วยค่ะ เทปยังเหลือนะคะ เทปเอาขึ้นกล้องขึ้นสักนิดนะคะ เพื่อให้เห็นหน้าค่ะ ชัดๆค่ะ ค่ะ นะคะ